ส่วนที่อำเภอกุยบุรีนะคะชาวบ้านแจ้งกู้ภัยจับงูที่ย่องเข้ามากินไก่ที่เลี้ยงไว้ในกลางดึกนะคะซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็อยู่ที่หมู่สิบตำบลหาดขามไปติดตามค่ะ เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะศูนย์วิทยุกู้ภัยกุยบุรีรับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่ย่องเข้ามากินไก่ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่สิบ ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์จับงูออกตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวค่ะพบนายจรินมีพลังอายุ ห้าสิบแปด ปีเจ้าของบ้าน ยืนรออยู่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงนายจรินจึงได้พาเดินไปในคอกเลี้ยงเป็ดและไก่ที่อยู่ข้างบ้านและมาหยุดอยู่ที่ริมตาข่ายที่ขึงเอาไว้เป็นรั้วพบงูเหลือมขนาดความยาวกว่า สาม เมตรนอนนิ่งอยู่ริมตาข่ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ใช้เชือกไปคล้องคองูตัวดังกล่าวเอาไว้ได้ค่ะหลังจากนั้นได้นำมาชั่งที่ตาชั่งก็พบว่างูตัวนี้มีน้ำหนักกว่า สิบสอง กิโลกรัมนายจรินเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อตอนตีสี่ตนได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าจำนวนหลายตัวตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเวลานานเข้าสุนัขไม่ยอมหยุดเห่าจึงได้ออกมาดูส่องไฟหาก็ไม่พบอะไรและในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงไก่ร้องแตกตื่นค่ะจึงได้ส่องไฟหาอีกครั้งและเมื่อเดินเข้ามาใกล้คอกไก่ก็ต้องสะดุ้งค่ะเมื่อพบว่ามีงูเหลือมตัวใหญ่นอนอยู่ในคอกไก่ตนเองจึงรีบไปบอกลูกชายให้ช่วยกันโดยใช้ไม้กดหัวงูเอาไว้แล้วก็โทรไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับค่ะซึ่งในระหว่างนั้นสุนัขของนายจรินได้พากันเห่างูตัวดังกล่าวจนงูได้คายไก่ออกมานะคะเป็นลูกไก่อายุประมาณเดือนเศษจากนั้นงูตัวดังกล่าวค่ะก็พยายามเลื้อยหนีเข้าไปในคอกเป็ดแล้วก็ไปจนมุมที่ตาข่ายที่ทำเป็นรั้วกั้นเอาไว้ค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะได้นำงูเหลือมตัวดังกล่าวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้วค่ะ
ไปทางนู้น อย่ามานะ